นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ ช่วงบ่ายเป็นไงบ้างลูก ร้อน อบอ้าวมากเลยนะคะ อ่ะวันนี้เมื่อวานชั่วโมงที่แล้วเราเรียนเรื่อง การบวก เศษส่วนอ่าเป็นยังไงบ้างวันนี้ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนได้เรียนรู้จาก นะคะสื่อ ให้ เรียนรู้เองว่าชั่วโมงที่แล้วนักเรียนเรียนแล้วว่า การที่เราจะบวกเศษส่วน มันมีกลไกของมันอยู่แล้วว่า อะไรให้มันเท่ากันก่อน เราถึงจะนำมาบวกได้นะคะ อันนี้ครูบอกแค่กลไกเพราะว่าชั่วโมงที่แล้วนักเรียนผ่านมาแล้ว วันนี้จะให้นักเรียนเรียนรู้ด้วยด้วยตัวเองนะคะ แล้วมาสรุปความรู้รวบด้วยว่านักเรียนเห็นการทำแบบฝึกหัดแล้ว ตัวอย่างแล้วนะคะ จากสื่อนะคะ YouTube ของเรานะคะ นักเรียนสามารถมานะคะ มาสรุปว่าพอการลบเศษส่วนแล้วเป็นยังไงบ้าง นักเรียนสามารถนำความรู้ตรงนี้ไปทำแบบฝึกหัดได้ไหม ถ้าไม่ได้หรืออย่างไรคุณครูจะแนะนำให้กับนักเรียนนะคะ เรียนรู้จาก YouTube นะคะ พอประมาณอ่าวันนี้คุณครูจะให้เรียนรู้จาก YouTube นะคะ นักเรียนก็ตั้งใจดู มีข้อสงสัยอะไร นักเรียนถามครูได้ เพราะคุณครูเป็นผู้ชี้แนะ เป็นผู้ ขัดข้อสงสัยกับนักเรียนว่าเอาตรงนี้คุณครูไม่เข้าใจยังไงอ่ะฝากไว้นะครูให้กุญแจหนึ่ง หนึ่งดอกแต่ละดอก แต่ละดอกไม่ใช่แต่ละดอกแต่ละแต่ละคนได้หนึ่งดอก ใครที่ อะไรคะเปิดปิดได้ง่ายๆ ก็จะต้องไม่ใช้ใช่ไหมแต่ถ้าใคร เอ๊ะมันยังนั่นอยู่คุณครูก็จะเป็นคนไขให้อ่ะนะคะเดี๋ยวให้ครูดูให้นักเรียนเรียนรู้ดูจาก YouTube นะคะ
นะคะ เรื่องต่อจากการบวกเศษส่วนเลยนะคะ ก็คือเรื่องการลบเศษส่วนนะคะ การลบเศษส่วนนี้ใช้หลักการเดียวกันเหมือนกับการบวกเลยนะคะ เราต้องทำให้ส่วนเท่ากันก่อนนะ ส่วนเท่ากัน อันนี้ส่วนแปดนะ อันนี้ส่วนสาม เราทำสามารถทำให้เท่ากันได้เลยนะคะ ก็เป็นวิธีทำก่อนเนาะ
อ่ะนักเรียนคะหันหน้าไปตรงนี้ลูกอย่าเพิ่งหันนะคะ
วิธีทำ ห้าส่วนแปดนะ
นักเรียนไงลูกหันตรงนี้หน่อยแป๊บนึงนะคะ
เราสามารถหาคอรนอนะคะคอรนอ
นักเรียนเออ อุ้ยมันจะด้านหลังได้ยังไงคะอ่า
หาคอรนอของ แปด และสามนะคะ เพื่อที่จะทำส่วนให้เท่ากัน มีตัวไหนไหมคะที่หาร แปด และสามได้ลงตัวนะคะ มันไม่มี เพราะแปดเป็นเลขทู่นะคะ สามก็เป็นเลขคู่ เอ้ย เป็นเลขคี่นะคะ ดังนั้นคอรนอของสองตัวนี้ก็คือการเอามันมาคูณกันเลยนะ แปดคูณสามก็คือ ยี่สิบสี่เลยนะคะ ทีนี้เราต้องทำส่วนให้ได้เท่ากับ ยี่สิบสี่นะคะ เราต้องทำส่วนให้ได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ อ่า มาดูเลย
จะส่งของ
อ่าโฆษณาซะละ
แขนเธอนี่แข็งยังกับโฟม
งั้นครูขออนุญาตนั่งตรงนี้นะคะ
เมื่อเป็นแบบนี้โหลดนินจาแบนคลายทุกปมทลายทุกลวงสร้างฟิวเจอร์เด็ดโปรดีๆเพียบโหลดเลย
ตัวแรกนะคะ ตัวแรกอันนี้เป็นส่วนแปดนะ แปดคูณอะไรเป็นยี่สิบสี่คะ ก็แปดคูณสามนะ ข้างล่างคูณสาม ข้างบนก็ต้องคูณสามเหมือนกันนะคะ ตัวแรกนะ ทีนี้ก็ ลบด้วยเศษหนึ่งส่วนสาม อ่า ทีนี้
อ่าหยุดพักนิดนึงขอไมค์หน่อยลูกขอไมค์ให้ครูหน่อย โอ้ thank you ขอบใจมากอ่า
สามคูณอะไรเป็น
อ่ากุญแจคนไหนยังไขไม่ได้คะ อะไรบ้างอะไรบ้างอ่าเดี๋ยวคุณครูกุญแจไขนิดนึงแปดกับสาม แปดกับสามหาคอรนอ นะคะก็คือยี่สิบสี่แต่ครูบอกแล้วในการบวกเศษส่วนใช่ไหมลูก คือ แปด นะคะแปดคูณอะไรได้สามมีไหมไม่มีสามคูณอะไรได้แปดมีไหมไม่มีเราใช้โดยวิธีการวิธีการลัดคือ แปดสามยี่สิบสี่หาคอรนอหรือไม่ถ้าเราไม่ไม่ค่อยเข้าใจคำว่าคอรนอให้นักเรียนเปลี่ยนหรือเปลี่ยนว่าคุณครูคะคุณครูครับผมไม่ค่อยถนัดคอรนอ ให้ใช้คำว่านะคะการคูณกันเท่ากับยี่สิบสี่ทำส่วนให้มันได้ยี่สิบสี่นะคะนี่ครูไขให้หนึ่งรอบเดี๋ยวตอนหลังนักเรียนดูเรื่อยๆเดี๋ยวครูจะนะคะแล้วเราจะช่วยกันว่าสรุปสุดท้ายสุดว่า มีวิธีการอะไรบ้างที่ทำให้ส่วนมันเท่ากันนะคะอันแรกแล้วตัวอย่างแรกคือก็ลอนอ
ยี่สิบสี่คะ ก็สามคูณแปดนะ แล้วก็คูณแปดเข้าไป อ่ะ คูณแปด ล่างคูณแปด บนก็ต้องคูณแปดนะคะ ทีนี้เราก็มาหาผลลัพธ์ต่อค่ะ ก้อนแรกนะคะ ห้าคูณสามเป็นสิบห้านะ สิบห้า ส่วนด้วยแปดคูณสามเป็นยี่สิบสี่ ตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ก็ลบ ลบก้อนนี้ ลบนะคะ หนึ่งคูณแปดเป็นแปดนะคะ ลบด้วยสามคูณแปดเป็นยี่สิบสี่นะคะ จะเห็นว่านะคะ จะเห็นว่าส่วนเท่ากันแล้วนะ ส่วนเท่ากันแล้ว เราก็รวบส่วนมาเป็นตัวเดียวนะคะ ทีนี้ก็นำเศษมากระทำกันเลยนะคะ ในที่นี้เศษเขาเอามาลบกันก็ตั้ง สิบห้าลบแปดนะ ดังนั้นข้อนี้ สิบห้าลบแปด ก็ได้เป็นเจ็ดนะคะ เจ็ดส่วนด้วยยี่สิบสี่นะ เจ็ดส่วนด้วยยี่สิบสี่ เป็นเศษส่วนแท้แล้วนะคะ เราไม่ต้องทำเป็นจำนวนคละ ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบได้เลยนะคะ ตอบ เจ็ด ส่วน ยี่สิบสี่ นะคะ ข้อนี้ ข้อสองนะคะ ลบสามส่วนห้า ลบด้วยเศษหนึ่งส่วนเจ็ดนะคะ เท่า
อ่าอันนี้เป็นไงเหมือนกับข้อที่หนึ่งไหมคะ เมื่อเรียนรู้จากข้อที่หนึ่งแล้วอ่าเดี๋ยวย้อนให้นะคะลูก เป็นไงบ้างนักเรียนเรียนรู้จากนะคะ YouTube แล้วในการสื่อการสอนนะคะ เป็นไงคะส่วนไม่เท่าเราใช้วิธีการหาคอรนอแต่วิธีการหาคอรนอคือตัวไม่สามารถจะเชื่อมโยงกันได้แปดคูณสาม สามคูณแปดได้เลย ข้อที่สองเหมือนกันไหมคะ เหมือนกันไหมคะ วิธีการเหมือนกันไหมเอ่ย ตอบคุณหน่อยสักคน เหมือนกันไหมคะ อ่าเหมือนนะคะเหมือนกันมาก เพราะห้าคูณอะไรได้เจ็ดมีไหม เจ็ดคูณห้ามีไหม ไม่มีใช้วิธีการหาข้อลอก
ลอก
ยังเป็นทำนองการเดียวกันอยู่นะอ่ะต่อนะจ๊ะ
หนึ่งส่วนเจ็ดนะคะ เท่ากับนะคะ การลบนะคะ ใช้วิธีการเหมือนกันกับจำนวนเต็มกับทศนิยมนะคะ คือตัวตั้ง สูตรมันคืออะไรนะ ตัวตั้งนะคะ ตัวตั้ง ตัวตั้ง ลบด้วยตัวลบ จะเท่ากับอะไรคะ เท่ากับตัวตั้งขีดไว้นะคะ เปลี่ยนลบเป็นบวกนะคะ บวกจำนวนตรงข้ามของตัวลบนะคะ ทีนี้มาเลย เดี๋ยวคุณครูจะพามาทำเลยนะคะ ตัวตั้งของเราในที่นี้ก็คือลบสามส่วนห้าเขียนไว้นะคะ เปลี่ยนลบตรงนี้เป็นจากสูตรเปลี่ยนลบเป็นบวกนะคะ บวกจำนวนตรงข้ามของตัวลบ ตัวลบของเราก็คือหนึ่งส่วนเจ็ดใช่ไหม จำนวนตรงข้ามมันก็คือลบเศษหนึ่งส่วนเจ็ดนะ ทีนี้มาสู่การบวกนะคะ มาสู่การบวก ทีนี้เป็นการบวกที่ส่วนมันยังไม่เท่ากันนะคะ เราต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ โดยการคูณเข้าเลยค่ะ อ่า ก็เขียนไว้ก่อนนะคะ ลบสามส่วนห้า เราจะทำส่วนห้ากับส่วนเจ็ดตรงนี้ให้เท่ากันโดยการหาคอรนอนะคะ คอรนอ หาคอรนอของห้าและเจ็ดนะคะ และเจ็ดนะคะ คือนะคะ ไม่มีตัวมาหารห้ากับเจ็ดนะคะ ลงตัวนะคะ พร้อมๆกัน ดังนั้นคอรนอของมันก็คือการเอาสองตัวนี้มาบวกกันเลยนะคะ ห้าคูณเจ็ดก็ได้เป็นสามสิบห้านะคะ เอามาคูณกันนะคะ ทีนี้เราต้องทำส่วนให้ได้เป็นสามสิบห้านะคะ ทุกคน เราต้องทำส่วนให้ได้เป็นสามสิบห้านะ อันนี้ส่วนห้าแล้วนะคะ ห้า ห้าคูณอะไรเป็นสามสิบห้าคะ ก็ห้าคูณเจ็ดนี่ไง อ่า ก็คูณเจ็ด คูณเจ็ดข้างล่างแล้วนะคะ ก็ต้องคูณเจ็ด
ใหม่ Olay Antioxidant พร้อม สาม วิตามินเสริมเกราะช่วยป้องกันผิวให้ดูแข็งแรงและเรียบเนียนขึ้น
อ่ะหายใจนิดนึง ข้อเสียของการเรียน YouTube มีโฆษณา ถ้าเขาไม่มีโฆษณาเขาก็เล่นไม่ได้นะคะ อ่าโอเค
ข้างบนด้วยนะคะ อย่างนี้เลยนะ อ่า ทีนี้ลบหนึ่งส่วนเจ็ดก็ทำเหมือนกันนะคะ อ่า ข้างล่างส่วนเจ็ดนะคะ คูณอีกห้าก็ค่อยเป็นสามสิบห้า แล้วก็คูณห้าเข้านะคะ อันนี้ก็คูณห้าเข้าเหมือนกันนะคะ อ่า ทีนี้ก็หาผลลัพธ์ออกมานะคะ วงเล็บแรกนะคะ ลบสามคูณเจ็ดก็ได้เป็นลบยี่สิบเอ็ดส่วนด้วยสามสิบห้านะคะ อ่า บวกด้วยนะคะ ลบหนึ่งคูณกับห้าก็ได้เป็นลบห้านะคะ ส่วนด้วยสามสิบห้า จะเห็นว่าส่วนของเราเนี่ยเท่ากันแล้วนะคะ เท่ากันแล้วทีนี้เรานำเศษมาบวกกันเลยนะคะ อารวบส่วนมาไว้เป็นแบบนี้ นำเศษมาบวกกันเลยก็คือลบยี่สิบเอ็ดนะคะ บวกด้วยลบห้านะคะ ทีนี้จะเห็นว่าการบวกเนี่ย การบวกเครื่องหมายเหมือนกันนะคะ เราสามารถนำตัวเลขมาบวกกันได้เลยนะคะ แต่เวลาตอบให้เราตอบเป็นเครื่องหมายนั้นๆ ในที่นี้ลบกับลบนะคะ ต้องตอบเป็นลบ ยี่สิบเอ็ดบวกห้าก็เป็นยี่สิบหก ก็ได้เป็นลบยี่สิบหกส่วนสามสิบห้า นะ จะเห็นว่าข้อนี้เป็นเศษส่วนแท้แล้วเนาะ เศษน้อยกว่าส่วนแล้วเราก็ตอบแบบนี้เลย ไม่ต้องทำเป็นจำนวนคละนะคะ โอเค ต่อไป
อ่าโอเคแล้วนะคะ นักเรียนก็ดูการลบเศษส่วนนะคะช่วยนะคะในการที่นะคะเปลี่ยนจากคุณครูสอนนะคะก็ฟังคุณครูคนอื่นท่านอื่นบ้างเป็นยังไงบ้างนะคะเปลี่ยนแปลงอิริยาบถบ้างเล็กน้อยต่อไปนะคะจากที่นักเรียนได้เรียนรู้นะคะการลบเศษส่วนแล้วส่วนที่เท่ากันหาคอลอนอเสร็จแล้วเราก็มาดูตัวส่วนว่าส่วนตัวที่เป็นตัวเอกที่สุดคือตัวตัวส่วนส่วนคูณอะไรได้กับกรณทั้งเศษและส่วนทั้งทั้งเศษส่วนตัวหน้าและเศษส่วนตัวหลังตามโจทย์นะคะเมื่อส่วนใช่ไหมคะเมื่อส่วนเท่ากันแล้วเราก็ลบบวกตามโจทย์ที่ให้มาแต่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 มัธยมของเรานักเรียนปรับเปลี่ยนในการเรียนอะไรคะจำนวนเต็มจำนวนเต็มของเรามีอยู่สามจำนวนจำนวนเต็มบวกเต็มลบเต็มศูนย์เราไม่เจอแล้วบวกบวกอะไรต่างๆเราเจอมากมายเดี๋ยวนี้ปรับเปลี่ยนกันไปวันนี้จากที่นักเรียนเรียนรู้นะคะแล้วแล้วก็เรียนจากคุณครูบ้างตอนนี้ครูจะทดสอบนักเรียนว่านักเรียนมีองค์ความรู้จากในการดู YouTube และคุณครูนี้ได้หรือไม่อ่ะมาดูข้อต่อไปค่ะเอาวางปากกาก่อนลูกฟังครูก่อนนะจ๊ะอย่าเพิ่งตั้งใจมากลูกนะคะต่อไปช่วยคุณครูนิดนึงครูจะเอาข้อที่อ่าข้อที่สี่ค่ะข้อที่สี่ข้อที่สี่ไหมอ่าข้อที่สี่เนา อ่าช่วยอ่านโจทย์ให้ครูหน่อย ลบ ลบ สามส่วนแปด ลบสี่ส่วนห้าอ่านักเรียนเช็คโจทย์ถูกไหมคะ อ่าไม่ถูก โอ้ลบสามส่วนแปด ลบอ๋อครูไม่ได้เขียนลบอีกตัวหนึ่งนะคะ อ่าการเขียนเครื่องหมาย ลบซ้อนกันต้องใส่วงเล็บนะคะอ่าดูที่นักเรียนช่วยคุณครูหน่อยนะคะหลังจากที่นักเรียนได้ ดูจากการนะคะ ลบเศษส่วนนะคะจากสื่อของเราแล้วเรียนมาดูว่า เรานำจากการ นะคะแล้วมาทำแบบฝึกหัดได้หรือไม่ อันดับแรก แปดกับห้า เท่ากันหรือยังลูก ยังอ่ามีใครบ้างทำอะไรต่อไปคะ หา คอ รอนอ อะไรคะแปดกับห้า ไหนใครคิดว่าได้เท่าไหร่คะยกมือ เท่าไหร่คะยกมือก่อนลูก สี่สิบเก่งมากตบมือให้เพื่อนหน่อย ค่ะ สี่สิบแสดงว่า เราต้องทำแปดกับห้าตัวนี้เท่ากับเลขอะไรอ่ะยกมือ เท่ากับเลขอะไรคะ เราต้องทำแปดกับเลขห้าตัวนี้เขียนให้เป็น สี่สิบอ่าเขียนโจทย์นะคะ ลบสามส่วนแปดแปดคูณอะไรลูก แปด คูณต้องคูณทั้งเศษและ อ้าวลบ สี่ส่วนห้าอ่าช่วยคุณครูหนึ่งคนสิ มาตอบคุณครูหน่อยว่า ห้าคูณอะไรได้สี่สิบ อ่ามา ห้าแปดอ่ะมาห้าแปด มาเขียนเลขแปดเลขห้าไปตรงไหนครูไม่รู้ไงว่าห้าแปดแปดคือตรงไหน อ่าแปด อ้าวแปด อ่าถูกไหมคะนักเรียนเออนะคะเก่งมากเก่งมากเก่งมาก นะคะอ่า เขียนส่วนด้วยเสร็จแล้วเป็นไงเอ่ยสรุปแล้วเราตรวจสอบดูสิ ตรวจสอบว่าไงลูก แปดคูณห้าเท่ากับคอลอ ไหมแปดห้าสี่ ห้าแปด สี่สิบนักเรียนสังเกตนะลูกข้อสังเกตข้อสังเกตนิดนึงครูชี้ทางให้ แปดส่วนตัวหน้าจะคูณส่วนตัวหลัง เศษส่วนตัวหลังจะคูณส่วนตัวหน้านะคะเมื่อเราพิสูจน์ว่าส่วนเท่ากันโอเค เราถูกต้องเสร็จแล้วเราก็คูณเอาข้างบนเศษสามนะคะอย่าลืมนะลูกมันมีจำนวนเต็มลบเราอยู่ม หนึ่งแล้วจำนวนเต็มมันจะเปลี่ยนแปลงไปลบบวกแล้วก็ศูนย์ ลบสามคูณห้าเป็นลบสิบ ลบตามนะคะ ลบสี่คูณแปดแปดสี่ สามสิบ สอง ตะแลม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 แต้ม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  ต้องเปลี่ยนไหมคะ เปลี่ยนตัวหน้าคง เดิมจากลบลบเปลี่ยนเป็น อ่านะคะนี่คือข้อ พิเศษ ของมัธยมนะคะมันจะเปลี่ยนแปลงขึ้นเป็นลำดับฉะนั้นข้อนี้ตอบ ลบบวกไม่เคยถูกกันต้องนำตัวเลขมา ลบกันนะคะห้าลบสิบสองเหลือ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองจากสองจากสามเหลือ ตอบสิบเจ็ดเศษส่วนแท้หรือปลอม แท้แล้วคุณครูขาไม่ใช่ค่ะเศษแท้นะคะไม่ใช่เศษเกินตอบแล้วลูก นะคะอ่าเป็นไงบ้าง สรุป สรุป นะคะถ้าไม่ถูก ให้ยกมือนะ นะคะ ถ้าไม่ถูกยกมืออ่ะทำไมยกมืออ่ะจะได้รู้ว่าคุณครูนะคะ ได้ตอนนี้สรุปแล้วนะ ที่เราเรียนมาตัวอย่างนะคะสองแล้วก็ เราได้ช่วยกันทำหนึ่งข้อนะคะ ลบสามส่วนสี่ลบลบสี่ส่วนห้าส่วนไม่เท่ากันหาคอรมอคูณสี่สิบเรามาดูตัวเศษส่วน นะคะส่วนเป็นนางเอกแปดคูณอะไรได้สี่สิบแปดห้าต้องคูณทั้งเศษและส่วนต่อไปห้าคูณอะไร ได้สี่สิบห้าแปดสี่สิบก็ต้องแปดทั้งเศษและส่วนเราว่าเราทำถูกไหมเรามาดูตัวเช็คที่ตัวส่วนก็ได้ลูกแปดห้าสี่สิบห้าแปดสี่สิบสังเกตค่ะ แปดคูณห้า ห้าคูณแปด มันจะสลับกันแบบนี้ไขว้กันนะคะวิธีลัดนะลูกไขว้กันเสร็จแล้วเราก็ดำเนิน ในเรื่องของโจทย์อย่าลืมที่สุด ลบลบเปลี่ยนเป็นบวกแล้วก็ตามนั้นนะคะอ่าวันนี้เราได้ข้อสรุปแล้วนะคะให้นักเรียนนำ การชี้นำจาก YouTube และช่วยกันทำหนึ่งข้อไปทำแบบฝึกหัดนะคะช่วยกันนะคะ แบบฝึกหัดต่อไปมีกี่ข้อคะสิบข้อนะคะอ่ะ เดี๋ยวเวลาที่เหลือนักเรียนก็ทำไปเรื่อยๆนะคะวันนี้ นะคะ โอ้นาฬิกาครูไม่มีนาฬิกาครูล่องหน นะคะนาฬิกาครูล่องหนนะคะก็ทำงานต่อไปค่ะนะคะทำงานต่อไปจ้า
มีการเปลี่ยนแปลง